ในการประชุมในวันนี้นับเป็นก้าวสำคัญต่อการพัฒนาของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง เราจะมุ่งสู่การเป็นประชาคมที่ดีกว่าด้วยการพัฒนาที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมนั้น เหมาะสมกับยุคสมัยและส่งเสริมให้ประเทศสมาชิกตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนา โดยใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อนำไปสู่การเติบโตและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน เราเชื่อว่าเทคโนโลยีทางการเงินที่ควบคู่ไปกับการพัฒนาอุตสาหกรรมให้ทันสมัย จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และส่งเสริมสภาพสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างนวัตกรรม ประเทศไทยยังคงมุ่งเสริมความมั่นคงด้านสุขภาพอย่างต่อเนื่อง โดยได้มีการยกระดับนโยบายสาธารณสุขจาก สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเป็น สามสิบ บาทรักษาทุกที่ และขยายบริการสุขภาพมาตรฐาน โดยใช้ระบบแพทย์ทางไกล ดิฉันมั่นใจว่าการประชุมในวันนี้จะส่งเสริมให้ความพยายามร่วมกันของเราเข้มแข็งยิ่งขึ้น และเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนาและการบูรณาการระดับภูมิภาค ความร่วมมืออย่างต่อเนื่องของเราจะขับเคลื่อนภูมิภาคกลุ่มลุ่มแม่น้ำโขงสู่การเป็นอนุภาคที่มีการบูรณาการมากขึ้น มีความเจริญรุ่งเรืองยั่งยืน และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ขอบคุณค่ะ